สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยประเด็นน่าสนใจในแวดวงคริปโตวันนี้กับ Coin101 นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวสำคัญค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ตลาดล่าสุดกันหน่อยนะคะ ท่ามกลางการประชุม Bitcoin Conference ที่กำลังมีอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็รวมถึงสัญญาณทางเทคนิคของเหรียญหลักๆ ที่น่าจับตาด้วยค่ะ เริ่มกันที่ Bitcoin ก่อนเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยช่วง Bitcoin Conference ตลาดมักจะผันผวนเหมือนกัน ปีนี้มีการมองไหมคะว่าอาจจะมีการปรับฐานระยะสั้นๆ คล้ายๆ ปีก่อนๆ
ครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้มันก็บ่งชี้ว่า Bitcoin อาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าซื้อมากเกินไปหน่อย หรือ overbought นะครับ หลังจากที่ราคาขึ้นมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็อาจจะเห็นการปรับฐานลงมาบ้าง สักประมาณ 5-10%ซึ่งแนวรับก็น่าจะอยู่แถวแถว103,700 ดอลลาร์ประมาณนั้นครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องที่ BlackRock สถาบันการเงินใหญ่เลย เขาไปลงทุนใน Circle ที่เขาเป็นคนออกเหรียญ USDC นะคะ เรื่องนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะในภาพรวม
ครับ การเคลื่อนไหวของ BlackRock ครั้งนี้ถือว่าสำคัญมากครับ คือมันไม่ใช่แค่แสดงความเชื่อมั่นในตัว Circle หรือ USDC นะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า สถาบันการเงินระดับโลกเนี่ยเขามองเห็นความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐาน Stablecoin ในระบบนิเวศสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นการปูทางให้ Stablecoin อย่าง USDC เนี่ยถูกนำไปใช้ในระบบการเงินเดิมๆมากขึ้นด้วยในอนาคต อีกอย่าง Circle เองก็มีความเชื่อมโยงกับ Ethereum ด้วยนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ พอพูดถึงสถาบันเข้ามาใน Circle แล้วก็เชื่อมโยงไปถึง Ethereum แล้วตัว Ethereum เองล่ะคะ ตอนนี้มีสัญญาณอะไรที่น่าติดตามเป็นพิเศษไหมคะ
Ethereum ตอนนี้ก็กำลังแสดงความแข็งแกร่งนะครับ กราฟราคาเนี่ยกำลังสร้างรูปแบบที่เรียกว่า ascending triangle
ค่ะ Ascending Triangle
ครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ส่วนใหญ่มักจะนำไปสู่การปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แล้วการที่รูปแบบนี้มันเกิดขึ้น ท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดโดยรวมด้วย
ใช่ค่ะ
มันยิ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตัว Ethereum เอง อาจจะมาจากความคาดหวังเรื่อง Spot ETF ที่กำลังมีข่าวกัน หรือว่ากิจกรรมบนเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นก็ได้ครับ
อืม
ทำให้มีโอกาสที่ราคาจะยืนหยัดได้ค่อนข้างดี แม้ว่า Bitcoin อาจจะมีการย่อตัวลงมา ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่เราอาจจะได้เห็นราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบแถวๆ3,800 ถึง 4,000 ดอลลาร์
โห 4,000 ดอลลาร์เลย
ครับ ในช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนด้วย คือการเข้าซื้อ Ethereum ล็อตใหญ่เลย เกือบเกือบครึ่งพันล้านดอลลาร์ โดย Sharkling Gaming เมื่อไม่นานมานี้เองครับ
ค่ะ ถือว่ามีปัจจัยบวกเข้ามาเหมือนกัน นอกจาก Bitcoin กับ Ethereum แล้ว มาดูเหรียญอื่น ๆ ที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ Render เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนจะเชื่อมโยงกับกระแส AI แล้วก็ NVIDIA ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ Render นี่มีความเชื่อมโยงกับ NVIDIA แล้วก็กลุ่ม AI ชัดเจน ตอนนี้กราฟราคาของ Render เนี่ยได้ทะลุแนวต้านสำคัญของโครงสร้างขาลงเดิมไปแล้วนะครับ
ค่ะ ทะลุแล้ว
ประกอบกับมีปริมาณการซื้อขายหรือ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงหลังๆ อันนี้เป็นการยืนยันแรงซื้อที่เข้ามาว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง
อืม
ก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้สูงครับที่ราคาจะกลับขึ้นไปทดสอบระดับ 15 ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ 15 ดอลลาร์
ครับผม
แล้ว XRP ล่ะคะ เหมือนจะมีกระแสเรื่องความเป็นไปได้ของ Spot ETF แล้วก็เรื่องการนำไปใช้งานจริงในแถบตะวันออกกลางด้วย แนวโน้มราคาเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
XRP เนี่ยก็มีปัจจัยบวกหลาย ๆ ด้านเข้ามาช่วยหนุนเหมือนกันครับ ทั้งเรื่องกระแส การคาดการณ์เกี่ยวกับ Spot ETF ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนเข้าถึงง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการนำไปใช้งานจริง ๆ กับสินทรัพย์ในโลกจริง หรือที่เรียกกันว่า Real World Assets RWAs โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เริ่มมีการนำไปใช้กันแล้ว
อืม จริงด้วยค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้ XRP ในเชิงพื้นฐานนะครับ ส่วนด้านราคาเนี่ย ตอนนี้กำลังสร้างฐานราคาอยู่ตัวแถว 2 ดอลลาร์
ค่ะ แถวๆ2ดอลลาร์
ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีของการสะสมกำลัง ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นในระยะยาว ไปถึงระดับ 10-12 ดอลลาร์ได้เลยครับ
โห 10ถึง12 ดอลลาร์
ครับสำหรับกลยุทธ์การเข้าซื้ออาจจะพิจารณาแถวแถวๆราคาปัจจุบันไปจนถึงสัก 2.12 ดอลลาร์ หรืออาจจะรอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาที่แนวรับแถวแถวๆ1.80 ถึง 1.92 ดอลลาร์ก็ได้ครับ เผื่อไว้หน่อย
ค่ะ ก็เป็นอีกตัวที่น่าจับตา สุดท้ายค่ะ มาที่ซุยกันบ้าง มีประเด็นเรื่องการคืนเงินจากเหตุการณ์แฮ็กที่ทำให้มีคนตั้งคำถามเรื่องความเป็น decentralized อะนะคะ เรื่องนี้มีมุมมองยังไงคะ
ครับ ประเด็นเรื่องการคืนเงินของซุยเนี่ย ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามเรื่องความเป็น decentralized จริง ๆ ครับ
ค่ะ
เพราะการกระทำแบบนี้มันก็บ่งชี้ว่าอาจจะมีอำนาจ หรือกลไกบางอย่างที่เป็นส่วนกลาง ที่สามารถเข้ามาแทรกแซงหรือย้อนกลับธุรกรรมได้
อืซึ่งมันก็ขัดกับหลักการ
ใช่ครับ มันขัดกับหลักการพื้นฐานของบล็อกเชนที่เน้นการกระจายอำนาจ แล้วก็ข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ว่าในมุมมองของนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนรายใหญ่ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
พวกเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องศักยภาพทางเทคโนโลยี หรือโอกาสในการทำกำไรมากกว่าประเด็นเรื่องอุดมการณ์ความ decentralized แบบสุดขั้ว
อ๋อ เขามองที่ตัวเทคโนโลยีกับผลตอบแทนมากกว่า
ใช่ครับ พวกเขามองว่าเทคโนโลยีพื้นฐานของซุยเนี่ยมันยังแข็งแกร่ง แล้วก็มีโอกาสเติบโตได้ คล้ายๆ กับกรณีของโซโลนาที่เคยเจอปัญหามาก่อน แต่ก็ยังได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีอยู่ครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจ วันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมความเคลื่อนไหว แล้วก็สัญญาณที่น่าสนใจของตลาดคริปโตกันไปพอสมควรเลยนะคะ
ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ ตัดสินใจลงทุนบนพื้นฐานการวิเคราะห์ของตัวเอง แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบเสมอครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Coin101 ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดประเด็นน่าสนใจแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ